นะครับมาดู เหรียญ เหนือดวงนะครับ ชมก่อนนะครับ เหรียญหลวง ปู่ศิลา มหาศิลา สิริจันโท นะครับจังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับ ดูก่อนนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ ดูไปก่อนนะครับ ดูในภาพรวมเลยนะครับ เหนือดวงนะครับเหนือดวง นะครับ ก็มีดวงดีแล้วก็เหนือดวงนะครับ เหรียญดัง เหรียญปู่ศิลานะครับ นะครับดูด้านหลังครับ สุดยอดนะครับ เหรียญสวยเหรียญงามนะครับ สวยจริงๆงามจริงๆนะครับ ดูในภาพรวมเลยนะครับ คมชัดนะครับ คมจริงๆนะครับ ดูนะครับเนื้อดวง มีโค้ดนะครับ โค้ดอยู่ตรงหน้านะครับ แล้วด้านหลังนะครับ ปี62นะครับในดวงปี62อายุ7 7 79หรือ74นะครับ อายุ75นะครับอายุท่าน75ปี ตั้งแต่62นะครับ ดูเลยนะครับดูเลย แต่เป็นเหรียญใหม่ก็จริงอยู่แต่ดังนะครับ เหรียญนี้เป็นราคาแบ่งปันนะครับ เป็นราคาแบ่งปันนะครับ เป็นราคาแบ่งปันนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับ 0809896531 หรืออีกเบอร์หนึ่งนะครับ 0982907935 นะครับ ทำ add ไลน์เข้ามาเลยครับเบอร์ add ไลน์ก็ 0809896531 นะครับ ดูในภาพรวมเลยนะครับ เมตตามหานิยมจริงๆนะครับทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะครับครอบจักรวาล ครอบจักรวาลหมายถึงว่าดีทุกด้านทุกมุมนะครับหลวง ปู่มหาศิลานะครับ สุดยอดนะครับ เป็นเหรียญ นิยมนะครับ เหรียญนี้เป็นราคาแบ่งปันนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อได้เลยถ้าไม่สนใจก็แล้วกันไป นะครับ เหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้มีเหรียญเดียวนะครับเหรียญเดียว ราคาแบ่งปันนะครับ ครับขอบคุณครับที่ดูที่ชมกัน นะครับ ขอบคุณที่ดูที่ชมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ครับขอบคุณครับ